COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะคะ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 69 ข้อที่ 13 ถึง 36 คำอธิษฐานขอทรงช่วยให้พ้นจากการข่มเหง ข้าแต่พระยาเวห์ แต่ส่วนข้าพระองค์ ข้าพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในเวลาอันเหมาะสม โดยความรักมั่นคง อันอุดมของพระองค์ ขอทรงตอบข้าพระองค์โดยการช่วยกู้ที่แน่นอนของพระองค์ ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ขึ้นจากหล่ม อย่าปล่อยให้ข้าพระองค์จมเลย ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นจากคนที่เกลียดชังข้าพระองค์ และพ้นจากน้ำลึก ขออย่าให้น้ำท่วมข้าพระองค์ อย่าให้ที่ลึกกลืนข้าพระองค์เสีย อย่าให้ปากแดนคนตายงับข้าพระองค์ไว้ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงตอบข้าพระองค์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์นั้นล้ำเลิศ ขอทรงหันมาหาข้าพระองค์ตามพระกรุณาอันอุดมของพระองค์ ขออย่าซ่อนพระพักตร์จากผู้รับใช้ของพระองค์ ขอเพราะข้าพระองค์ทุกข์ยาก ขอทรงรีบตอบข้าพระองค์เถิด ขอเสด็จมาใกล้ข้าพระองค์ ขอทรงไถ่ข้าพระองค์ ขอทรงปลดปล่อยข้าพระองค์จากศัตรู พระองค์ทราบการที่เขาเยาะเย้ยข้าพระองค์ ทั้งความอับอายและความขายหน้าของข้าพระองค์ พระองค์ทรงรู้จักคู่อริทั้งสิ้นของข้าพระองค์ การเยาะเย้ยทำให้ใจข้าพระองค์แตกสลาย ข้าพระองค์จึงล้มป่วย ข้าพระองค์มองหาความเห็นใจ แต่ก็ไม่มี หาผู้ปลอบโยน แต่ก็ไม่พบ พวกเขาให้ของขมเป็นอาหารของข้าพระองค์ ให้น้ำส้มสายชูแก่ข้าพระองค์ดื่มแก้กระหาย ขอทรงให้โต๊ะอาหารตรงหน้าเขาทั้งหลาย เป็นกับดักพวกเขา และเป็นบ่วงแล้วสำหรับแขกของพวกเขา ขอทรงให้นัยน์ตาของเขาทั้งหลายมืด เพื่อจะมองไม่เห็น และทรงทำให้บั้นเอวของพวกเขาสั่นสะเทือนเสมอ ขอทรงเทความโกรธของพระองค์ลงเหนือเขาทั้งหลาย และให้ความกริ้วอันร้อนแรงตามทันพวกเขา ขอให้ค่ายของพวกเขาร้างเปล่า อย่าให้ผู้ใดพักอยู่ในเต็นท์ของพวกเขา เพราะพวกเขาได้ข่มเหงผู้ที่พระองค์ทรงเฆี่ยนตี พวกเขาเล่าถึงความเจ็บปวดของผู้ที่พระองค์ทรงให้บาดเจ็บแล้ว ขอทรงเพิ่มโทษซ้อนโทษแก่พวกเขา อย่าให้พวกเขาได้รับการอภัยจากพระองค์ ขอให้พวกเขาถูกลบออกจากหนังสือแห่งชีวิต อย่าให้พวกเขาขึ้นทะเบียนไว้ในหมู่คนชอบธรรม ข้าแต่พระองค์ ทุกข์ยากและเจ็บปวด ข้าแต่พระเจ้าขอการช่วยกู้ของพระองค์พิทักษ์รักษาข้าพระองค์ ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระนามพระเจ้าด้วยบทเพลงข้าพเจ้าจะยกย่องพระองค์ด้วยการขอบพระคุณ การนั้นจะเป็นที่พอพระทัยพระยาเวห์มากกว่า งัวผู้ วัวหนุ่มทั้งเขาและกลีบและกีบ ขอให้บรรดาผู้ถ่อมตัว เห็นการนั้นและยินดี ท่านผู้เสาะหาพระเจ้าขอให้ใจของท่านฟื้นชื่นขึ้น เพราะพระยาเวห์ทรงฟังคนขัดสนและไม่ได้ทรงดูหมิ่นคนของพระองค์ที่ถูกจองจำขอฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกสรรเสริญพระองค์ทั้งทะเลและสรรพสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ในนั้น เพราะพระเจ้าจะทรงช่วยสิโยนให้รอด และทรงสร้างเมืองนั้นทั้งหลายของยูดาห์ขึ้น เขาทั้งหลายจะอาศัยอยู่ที่นั่นและได้เป็นกรรมสิทธิ์ พงศ์พันธุ์ผู้รับใช้ของพระองค์จะได้เป็นมรดก และผู้ที่รักพระนามของพระองค์จะอยู่ที่นั่น พี่น้องคะในพระธรรมตอนนี้นะคะ ก็เริ่มต้นด้วยการที่ คำอธิษฐานร้องทูลของดาวิดนะคะต่อพระเจ้าของเขาในเวลานั้นเขาขอให้พระเจ้าตอบเขาในเวลาของพระองค์จะเห็นว่าดาวิดเนี่ยรู้จักพระเจ้าของเขา เพราะว่าพระองค์ทรงฟังเขา และพระองค์รักเขา และมั่นใจมากว่าพระองค์จะทรงตอบเขาด้วยนะคะ แล้วก็รู้ว่าพระเจ้าก็ทรงมีเวลาของพระองค์ด้วยในการที่จะตอบดาวิดและนำดาวิดออกจากสถานการณ์นั้นที่เขากำลังเผชิญอยู่ จะเห็นได้ว่าในข้อที่ 14 ถึง 18 จะเป็นคำที่ดาวิดเขาร้องขอพระเจ้าเพื่อมาสำแดงต่อเขาเพื่อให้เขามีกำลังเพิ่มขึ้น ให้พระเจ้ามาช่วยกู้ชีวิตเขาขึ้นจากสถานการณ์นี้ เพื่อให้เขารอดพ้นจากความเจ็บปวดความเจ็บช้ำจนแทบขาดใจนะจะเห็นได้ว่าเขาขอให้พระเจ้ามาตอบเขานำเขาว่าเขาควรทำเช่นไร แล้วสิ่งหนึ่งคือดาวิดขอให้พระเจ้าหันมาหาเขามองเขา สงสารและเมตตาเขาฟังเขา ในยามที่เขาได้เข้ามาแสวงหาพระเจ้าในเวลานั้นเขาไม่มีใครเลยไม่มีความช่วยเหลือจากที่ไหนเลยไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะสามารถช่วยเขาได้ ถึงมีมาก็ดูไม่ใช่ความช่วยเหลือที่แท้จริงอาจจะดูเป็นการซ้ำเติมเขาด้วยซ้ำนะคะและส่วนในข้อที่ 22 ถึง 28 จะเป็นที่คำที่ดาวิดเขาร้องทูลต่อพระเจ้าว่าให้ช่วยจัดการคนที่ทำร้ายเขา ว่าจะเป็น ให้โต๊ะอาหารตรงหน้าเขาทั้งหลายเป็นกับดักกับพวกเขาเองหรือให้หน้าตาของพวกเขานั้นมืดบอดไปหรือ ให้เทความโกรธของพระเจ้าลงเหนือพวกเขาให้ค่ายของพวกเขาร้างเปล่าให้เฆี่ยนตีหรือเพิ่มโทษซ้อนโทษลงไปอีก จนถึงการลบชื่อออกจากหนังสือชีวิตนั่นหมายถึงว่าลบชื่อออกจากสวรรค์ จาก เข้าสู่แดนคนตายเลยก็ว่าได้นะคะถึงแม้ว่าดาวิดอยากให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับคนที่ทำร้ายเขา แต่เขาก็ไม่ได้ทำสิ่งนี้ใช่ไหมคะพี่น้องเขาเพียงแค่ร้องทูลด้วยความเจ็บปวดทุกข์ใจอย่างที่สุดแต่เขาให้เอกสิทธิ์ผู้ที่จะจัดการนั้นคือพระเจ้าที่เขาร้องทูลแบบนั้นเพราะว่าเขาเจ็บปวดจนแทบจะทนไม่ไหวเขาอยู่ในสภาพที่เรียกว่าย่ำแย่มากๆดาวิดเขาทำได้เพียงแค่ เข้ามาแสวงหาพระเจ้าเท่านั้นร้องทูลถึงความทุกข์ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น และเขาก็ ขอให้พระเจ้าช่วยเขาพ้นจากสภาพที่เกิดขึ้น ให้เขาอยู่เหนือจากปัญหาที่เขาเกิดขึ้นในเวลานั้นเพื่อให้เขาได้รับกำลังใหม่ เพื่อพระเจ้าเข้ามาฟื้นฟูใจของเขาขึ้นมาใหม่เพื่อให้เขามีความหวังแล้วก็สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ และสุดท้ายเราก็จะเห็นว่าดาวิดจบด้วยคำสรรเสริญยกย่องพระเจ้าและให้ทุกสิ่งบนโลกเนี่ยสรรเสริญพระเจ้าเพราะเขารู้ว่าในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้พระเจ้ารักเขาอย่างมั่นคงไม่มีเปลี่ยนแปลง เขาขอบคุณพระเจ้า นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่านี่คือ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยในชีวิตของดาวิดนะคะแล้วเขาก็เข้ามานมัสการพระเจ้าในสถานการณ์ที่เขากำลังเผชิญอยู่นี้เขาเข้ามานมัสการพระเจ้าแล้วเขาก็มั่นใจว่า ตัวเขาเองเนี่ยจะมีชัยชนะอย่างแน่นอนโดยพระเจ้า ภาพที่เห็นคือ ภาพที่เห็นในเวลานี้นะคะในช่วงสุดท้ายเนี่ยดาวิดเหมือนกับเขาได้รับกำลังขึ้นจากจุดที่เขาย่ำแย่เขาเริ่มต้นจากการอธิษฐาน แล้วเขาก็มั่นใจวางใจนะคะต่อพระเจ้าของเขา เขาเชื่อว่าพระเจ้าไม่เพียงจะนำเขาออกจากสถานการณ์นี้ได้แต่พระเจ้าจะช่วยเหลือช่วยกู้และให้เขามีชัยชนะด้วย แล้วเห็นภาพไปถึงการอวยพรถึงลูกหลานของดาวิดด้วยนะคะให้เห็นถึงการปกป้องการดูแลแล้วก็การครอบครองที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า นะคะพี่น้องวันนี้นะคะให้เรามั่นใจในความรักของพระเจ้าทุกๆสถานการณ์ที่เกิดขึ้นพระเจ้าทรงมีเหตุผล แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการดีเสมอนะคะสำหรับชีวิตของเรา พระเจ้าต้องการเปลี่ยนแปลงเราเพื่อให้เราเติบโตขึ้น ให้เราเป็นคนที่ใช้การได้แล้วเชื่อว่าสถานการณ์นี้จะมีพระพรซ่อนอยู่เสมอ ขอให้เราตอบสนองอย่างถูกต้องนะคะพี่น้องด้วยความเชื่อด้วยความมั่นใจไว้วางใจในพระเจ้า แล้วก็ยกเอกสิทธิ์ในการจัดการเป็นของพระองค์ยอมจำนนต่อพระองค์และให้เรากลับเข้ามาในการที่เราสรรเสริญนมัสการถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เราจะได้รับการช่วยกู้ การช่วยเหลือและการอวยพรนะคะพี่น้อง ไม่เพียงแค่ตัวเราเท่านั้น แต่ไปถึงครอบครัวของเรา ลูกหลานของเราด้วย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระธรรมตอนนี้ด้วยกันนะคะ เรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะพี่น้อง ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราเชื่อว่าพระเจ้าทรงรักเรา เรามั่นใจว่าพระเจ้าจะช่วยเหลือเรา ช่วยกู้เรา ให้เราออกจากสถานการณ์นี้ได้ ฟื้นกำลังเราขึ้นมาใหม่ ขอให้เราเป็นคนหนึ่งที่ตอบสนองอย่างถูกต้อง ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี ขอบคุณในสถานการณ์ที่จะทำให้เรานั้นได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิต ทำให้เรานั้นเป็นคนที่ใช้การได้และเติบโตขึ้น และขอให้เห็นการอวยพรที่เรานั้นจะมีชัยชนะร่วมกับพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าในทุกสถานการณ์ในทุกกรณีที่พระองค์ทรงอนุญาตให้เกิดขึ้นเสมอในชีวิตของเรา ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน